คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำวันพุธที่ 6 ตุลาคมนะครับ พ.ศ. 2567 กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรของแอดนะครับ เม็ดเดียว 9 นะครับ ผมก็มา 89 สำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ 75 ล่างนะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวด แอดก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องลุ้นไปด้วยกัน รอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเลขธูปนะครับ บารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับ ผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับ จะเป็นคาถาขอหวย จะเป็นคาถาพระคดานะครับ สำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคดาหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้ครับไว้นะครับ เผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง จักรวัตติยสัง มหาจักรวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะ มะมะสุวัติ โหนตุมะหัง นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะทีทัง หุรูหุรูสวาหายะ สาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้ว แอดมินก็จะของดใช้เสียง FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกัน ลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก็ขอบุญบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ 6 ตุลาคม พศ 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นแต่ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปสามารถเข้าไปรับชมได้ติดตามเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับ FC พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่สวงงวดที่แล้วเข้า 75 เต็มๆนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามทางช่องด้วยสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ